วันนี้เราจะมาดูการฝึกลูกเสือกันนะคะ การฝึกลูกเสือ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง นี่เสร็จแล้วก็ไปปีนนะคะปีนค่ะปีนเขาปีนเขา นี่เสร็จแล้วไปปีนเขา ปีนเขา เชียร์แล้วก็วิ่งไป โอ้โหวิ่งอย่างไม่ลดละวิ่งอย่างไม่ลดละ วิ่งเสร็จแล้วมาปีนนะปีนวิชาปีนเขาวิชาปีนเขาโอ้โห แล้วเราไปวิ่งอีกหนึ่งรอบ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรต่อทำอะไรต่อ วิชาปีนเขาวิชาปีนเขา